กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผม KD Channel วันนี้อยู่กับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์นะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้ถังซานอาวุธลับนะครับ ไปกันครับผม ผมมีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด ตัวนะครับผม นี่ครับถังซานอาวุธลับ ไปเลยกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย สิบครั้งแรกครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้าง โอ้โห ฟ้าล้วนเลยนะครับ ไปกันต่อครับ อืม สามสิบใบผ่านไปแล้วครับ ยังไม่ได้ เอส อาร์ เลย ทองยังไม่ออกเลยครับ น่าจะเป็นรอบการันตีแล้วครับ อาวุธใหม่ครับ เฮ้ย นกยูงลำแพนนะครับเนี่ย โอ้ย อาวุธใหม่ของอาซานอาวุธลับนะครับเนี่ย เฮ้ย ผมได้อาวุธใหม่ <laughs> อาวุธใหม่ของนกยูงลำแพนนะครับผม เกินความคาดหมายนะครับ อัปเดตใหม่ นะครับ อีกสิบไปสิบต่อนะครับ อืม เอส อาร์ นะครับ ได้ปลูกกระบี่นะผม โอ้ โอ้ เป็นไอเป็นไอดีลองที่แบบดวงโคตรดีนะผม ไม่คิดว่าจะได้นะ อืม ตัวดีมากเลยนะผม ไปกันต่อเลยครับ มีอาวุธใหม่ด้วยอะไรนะ หน้าไม้นรก <laughs> ชื่อน่าน่ากลัวมากเลยนะผม นะครับผมสุ่มไปกี่ครั้งแล้วนะ โอ้ อาวุธใหม่ผมได้มาสองชิ้นแล้วนะครับผม ไปกันต่อครับ ขออภัยในเสียงฝนเสียงลมด้วยนะครับ มันฝนบ้านผมฝนจะตกนะครับ อืม ไปกันต่อเลยนะครับ อ๋อครับ อันนี้ผมว่าผมสุ่ม โอ้ โอ้ ได้โปรกระโดกนะผม ก็ได้ ก็ จบไปแล้วนะกับการสุ่มตู้ถังซานอาวุธลับนะครับผมได้นกยูงลำแพงมานะครับ ก็อาวุธใหม่นะครับ แล้วก็มี อาวุธใหม่อีกอันนึงด้วย ก็ผมสุ่มไปผมสุ่มไปทั้งหมดร้อยสามสิบใบนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับผมได้ตัว เอ อาร์ มาตั้งสองตัว ถ้ารวมกันทั้งหมดก็ผมได้ เอส อาร์ มาหมดสามใบนะครับ แต่เป็นอันที่คุ้มนะครับผมได้ ปกกระบี่มาด้วยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการสุ่มตู้ถังซานอาวุธลับนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการตู้สุ่มตู้ถังซานอาวุธลับนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เจอกันครับ